ฟังทั้งหุ่นเขาเจ้าตัดเข่าค่ะ ตัดต้นเข่าหน้าใกล้กัน หุ่นเขาเจ้าตัดต้นเข่าเด้อค่ะ เสียงดังค่ะ เพราะว่าเพิ่นบานบานอ๋อหมาเพิ่นเล่นขึ้นมาทั้งสะพานนี่หยังบัดนี้ เล่นขึ้นมาทั้งสะพาน มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เอ้ยเย็นน้องเอ้ย ทำมาหากินจังซี่ล่ะ แต่บ่เป็นหยังเพราะว่ามันเป็นบ้านเป็นเฮือนเฮาเนาะ เฮาบ่ได้เช่าที่เขาเจ้าเฮาบ่ได้เช่าบ้านนะเป็นเฮือนเฮาไปในตูบพอดีกับดำเลยค่ะมัน อ่าทักทายเด้อพี่น้องเด้อทักทายกันเด้อค่ะเด้อ เขาเจ้าเอาก้ามาส่งบ่ย้ายไปเบิ่งก้าก่อนเด้อค่ะเด้อ ไอ้พุ่นนะ ที่ที่ว่าที่ว่าไถไถแล้วให้หญ้ามันตายไถสองรอบเด้อค่ะนี่ ไถสองรอบจึงได้ซ้ำนี่นี่ คันให้มันให้มันโป่งขึ้นใหม่เพราะว่าหญ้ามันก็สิได้ตายบัดพอน้ำมาบัดนี้ ฝนตกบ่ทอกันเด้อค่ะ เป็นระยะระยะค่ะ ทางพี่หม่องบาจาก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 ลงมาแห้งไข่อยู่อันเห็นบ่ เป็นไอละอองลงมาซื่อๆเด้อนี่ บ่แห้งเด้ พอให้หญ้างาม สวัสดีค่ะพี่น้อง ฝนกำลังตั้งเข้ามาแล้วพี่น้องค่ะ โอ้เป็นตาตกแห้งบ่ ร้านข่อยแน่ฝน ฝนตกสิบ่มีคนมาแล้วเมื่อคืนนี่ จะมีลูกค้าเมื่อคืนนี่ลูกค้ามา ห้องก็แล้วแต่เป็นบางมื้อเนาะบางมื้อก็แขกหลายค่ะ บางมื้อก็ บ่มีแขกมีอยู่บ่หลายสินะคะ ปนเปกันไปพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งสิเป็นตาย้านตาย้าน ก็ตัวมา บางมื้อกับ มื้อวานนี่ เย็นเย็นครับพี่น้องยามมื้อแลงสิ ตั้งเข้ามาวันนึงหันแดดเด้ ได้ถ่ายคลิปเมื่อกี้นี่ ถ่ายอันคลิปถ่ายภาพไปเมื่อกี้นี่ น้องเอ้ย ทำมาหากินจังซี่ล่ะ แต่บ่เป็นหยังเพราะว่ามันเป็นบ้านเป็นเฮือนเฮาเนาะ เฮาบ่ได้เช่าที่เขาเจ้าเฮาบ่ได้เช่าบ้านนะเป็นเฮือนเฮาไปในตู แดดบาดข้าวเดียวก็โตมาบัดนี้เป็นฝนแล้วค่ะพี่น้องพูนตก ทางฝนตกแห้งค่ะทางฝนหญ้าเบิ่งหน้าหญ้าข้างไหนนะงามงาม เอ้ยแต่อ่อนซ้อนค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ ผู้ใดมีงัวมีควายบอกเขาเจ้ามาตัดเขาเจ้าก็บ่มาตัด หญ้าเบิ่งหน้าหญ้าข้างไหนนะงามงาม เอ้ยแต่อ่อนซ้อนค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ ผู้ใดมีงัวมีควายบอกเขาเจ้ามาตัดเขาเจ้าก็บ่มาตัด หญ้าเบิ่งหน้าหญ้าข้างไหนนะงามงาม เอ้ยแต่อ่อนซ้อนค่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ ผู้ใดมีงัวมีควายบอกเขาเจ้ามาตัดเขาเจ้าก็บ่มาตัด เอ๊ะเย็นสบายได้ค่ะพี่น้องเอ้ยลมพัด เย็นเฉย แห้งๆนะ น้ำบกหลบกลงหลายแล้วเด้นี่ค่ะ นี่ตะกี้น้ำตรงนี้เต็มนึงค่ะ มันตกอยู่แต่ว่ามันตกอ๋อหมาพันเล่นขึ้นมาถึงสะพานนี่อย่างมาเลย เล่นขึ้นมาถึงสะพาน มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เออเย็นคันถ้าบ่ไถมันก็หญ้าขึ้นค่ะเพราะไถเหยียบลงมาหญ้ามันก็ตายก็มันก็เป็นปุ๋ยค่ะ เป็นปุ๋ยเป็นในตู้กับบ่หลายบัดนี้มาคาบมันก็สิเอเล่เลยค่ะพอดีเลย เย็นเย็นค่ะพี่น้องยามมื้อแลงสิ ตั้งเข้ามามันนึงหันแดดเด้ ได้ถ่ายคลิปเมื่อกี้นี่ ถ่ายอันคลิปถ่ายภาพไปเมื่อกี้นี่ ฝนตกบ่ทอกันเด้อค่ะเป็นระยะระยะค่ะ ทางพี่ของบางแตกก่อละค่ะพี่น้องพี่นะ ของย่านั่นดำเอาว่าโดนมันก็งามค่ะพี่น้อง กำลังตกค่ะกำลังมาแล้วลม ลมกำลังเอื่อยเอื่อยมาแล้วฟังทั้งบุญเขาเจ้าตัดเข่าค่ะตัดต้นเข่าหน้าใกล้กัน บุญเขาเจ้าตัดต้นเข่าเด้อค่ะเสียงดังค่ะ เพราะว่าเพิ่นบานบานเอ้ยเหลียวเบิ่งสิเป็นแต่ย่านแต่ย่าน ก็ตู่มา บางมื้อกับ มื้อวานนี่ อ๋อหมาพันเล่นขึ้นมาถึงสะพานนี่อย่างบัดนี้ เล่นขึ้นมาถึงสะพาน มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เออเย็นให้มันให้มันโป่งขึ้นใหม่เพราะว่าหญ้ามันก็สิได้ตายบัดพอน้ำมาบัดนี้ จาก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 ลงมาแห้งไข่อยู่อันเห็นบ่ เป็นไอละอองลงมาซื่อๆได้นี่ บ่แห้งเด้ พอให้หญ้างาม แดดบาดข้าวเดียวก็โตมาบัดนี้เป็นฝนนะคะพี่น้องพูนตก ทางฝนตกแห้งค่ะทางฝนด้านข่อยได้ฝน ฝนตกสิบ่มีคนมาแล้วเมื่อคืนนี่ จะมีลูกค้าเมื่อคืนนี่ลูกค้ามา ห้อง ทางผีเด้ ทางผีเป็นตาเป็นตาตกแห้งเนาะพี่พี่ บัดทางพี่บ้านนี่คือแจ้งจ้างปางพี่น้องไงพุ่นนะ ที่ที่ว่าที่ว่าไถไถแล้วให้หญ้ามันตายไถสองรอบได้ค่ะนี่ ไถสองรอบจึงได้ซ้ำนี่นี่ คัน อ๋อหมาพันเล่นขึ้นมาถึงสะพานนี่อย่างบัดนี้ เล่นขึ้นมาถึงสะพาน มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เออเย็นเด้เย็นสบายได้ค่ะพี่น้องเอ้ยลมพัด เย็น เด้เย็นสบายได้ค่ะพี่น้องเอ้ยลมพัด เย็น สินะคะ พี่น้องมันเขาเหี้ยเนี่ย เขาเหี้ยกะกองามงามมันในกอใหญ่ๆพุ่นนะ ที่ที่ว่าที่ว่าไถไถแล้วให้หญ้ามันตายไถสองรอบได้ค่ะนี่ ไถสองรอบจึงได้ซ้ำนี่นี่ คันแห้งๆนะ น้ำบกหลบกลงหลายแล้วเด้นี่ค่ะ นี่ตะกี้น้ำตรงนี้เต็มนึงค่ะ มันตกอยู่แต่ว่ามันตกฟังทั้งบุญเขาเจ้าตัดเข่าค่ะตัดต้นเข่าหน้าใกล้กัน บุญเขาเจ้าตัดต้นเข่าเด้อค่ะเสียงดังค่ะ เพราะว่าเพิ่นบานบานก็แล้วแต่เป็นบางมื้อเนาะบางมื้อก็แขกหลายค่ะ บางมื้อก็ บ่มีแขกมีอยู่บ่หลายสินะคะ ปนเปกันไปพี่น้องเหลียวเบิ่งสิเป็นตาย้านตาย้าน ก็โตมา บางมื้อก็ เมื่อวานนี่เอ๊ะเย็นสบายได้ค่ะพี่น้องเอ้ยลมพัด เย็นเฉย ร้านข่อยแน่คน ฝนตกสิบ่มีคนมาแล้วเมื่อคืนนี่ จะมีลูกค้าเมื่อคืนนี่ลูกค้ามา ห้องสิแตกก่อละค่ะพี่น้องพี่นะ ของย่านั่นดำเอาว่าโดนมันก็งามค่ะพี่น้อง กำลังตกค่ะกำลังมาแล้วลม ลมกำลังเอื่อยเอื่อยมาแล้วเย็นเย็นค่ะพี่น้องยามมื้อแลงสิ ตั้งเข้ามาวันนึงหันแดดเด้ ได้ถ่ายคลิปเมื่อกี้นี่ ถ่ายอันคลิปถ่ายภาพไปเมื่อกี้นี่ จาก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 ลงมาแห้งไข่อยู่อันเห็นบ่ เป็นไอละอองลงมาซื่อๆได้นี่ บ่แห้งเด้ พอให้หญ้างาม ก็แล้วแต่เป็นบางมื้อเนาะบางมื้อก็แขกหลายค่ะ บางมื้อก็ บ่มีแขกมีอยู่บ่หลายสินะคะ ปนเปกันไปพี่น้องแตกก่อละค่ะพี่น้องพี่นะ ของย่านั่นดำเอาว่าโดนมันก็งามค่ะพี่น้อง กำลังตกค่ะกำลังมาแล้วลม ลมกำลังเอื่อยเอื่อยมาแล้วเย็นเย็นค่ะพี่น้องยามมื้อแลงสิ ตั้งเข้ามาวันนึงหันแดดเด้ ได้ถ่ายคลิปเมื่อกี้นี่ ถ่ายอันคลิปถ่ายภาพไปเมื่อกี้นี่ แดดบานข้าวเดียวก็โตมามานี่เป็นฝนนะคะพี่น้องปูนตก ทางฝนตกแห้งค่ะทางฝนเอ๊ะเย็นสบายได้ค่ะพี่น้องเอ้ยลมพัด เย็นเฉย ให้มันให้มันโป่งขึ้นใหม่เพราะว่าหญ้ามันก็สิได้ตายบัดพอน้ำมาบัดนี้ โอ้สินะคะ พี่น้องมันเขาเหี้ยเนี่ย เขาเหี้ยกะกองามงามมันในกอเนี้ยก็แล้วแต่เป็นบางมื้อเนาะบางมื้อก็แขกหลายค่ะ บางมื้อก็ บ่มีแขกมีอยู่บ่หลายสินะคะ ปนเปกันไปพี่น้องเหลียวเบิ่งสิเป็นตาย้านตาย้าน ก็โตมา บางมื้อกับ เมื่อวานนี่ วี ไอ พี ค่ะเมื่อคืนนี่ มันจะเป็นภายในร้าน อันนี้ด้านหลังร้านค่ะจะเป็นหมองนั่งค่ะ หมองนั่งรับประทานอาหารนะคะ แดดบานข้าวเดียวก็โตมามาเนี่ยเป็นฝนนะคะพี่น้องปูนตก ทางฝนตกแห้งค่ะทางฝน พอดีกับดำเลยค่ะมัน อ่าทักทายเด้อพี่น้องเด้อทักทายกันเด้อค่ะเด้อ ถ้าจะเอาก้ามาส่งบ่ย้ายไปเบิ่งก้าก่อนเด้อค่ะเด้อ ร้านข่อยแน่คน ฝนตกสิบ่มีคนมาแล้วเมื่อคืนนี่ จะมีลูกค้าเมื่อคืนนี่ลูกค้ามา ห้องคันถ้าบ่ไถมันก็หญ้าขึ้นค่ะเพราะไถเหยียบลงมันหญ้ามันก็ตายก็มันก็เป็นปุ๋ยค่ะ เป็นปุ๋ยเป็นในตู้กับบ่หลายบัดนี้มาคาบมันก็สิเอเล่เลยค่ะพอดีเลยร้านข่อยแน่คน ฝนตกสิบ่มีคนมาแล้วเมื่อคืนนี้จะมีลูกค้าเมื่อคืนนี้ลูกค้ามา ห้องแห้งๆนะ น้ำบกหลบบกลงหลายแล้วเด้นี่ค่ะ นี่ตะกี้น้ำตรงนี้เต็มนึงค่ะ มันตกอยู่แต่ว่ามันตกอ๋อหมาพันเล่นขึ้นมาทั้งสะพานนี่อย่างบัดนี้ เล่นขึ้นมาทั้งสะพาน มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เออเย็นแตกก่อละค่ะพี่น้องพี่นะ ของย่านั่นดำเอาบ้านโดนมันก็งามค่ะพี่น้อง กำลังตกค่ะกำลังมาแล้วลม ลมกำลังเอื่อยเอื่อยมาแล้วทางผีเด้ ทางผีเป็นตาเป็นตาตกแห้งเนาะพี่พี่ บัดทางพี่บ้านนี่คือแจ้งจ้างปางพี่น้องอ๋อหมาพันเล่นขึ้นมาทั้งสะพานนี่อย่างบัดนี้ เล่นขึ้นมาทั้งสะพาน มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว เออเย็นแตกก่อละค่ะพี่น้องพี่นะ